อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ ยังไม่เลิกเหรอ เราเป็นกะหรี่มีอะไรให้คุยไหม ในวันที่ดือ มึงต้องตายแน่ มีแป้งมาขายด้วยค่ะ
ถอนหญ้า
แหมเจ้าเวลาจะมองผู้ชายเหรอ ไม่ได้หรอกนะ มาทำอะไร มีหรอกค่ะ หนูชอบอยู่คนเดียวค่ะ ต้นตีนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โอ๊ยช่วยด้วย ฉันเหนื่อย ถ้าไม่ยอมใช่ไหม อีปลาทอง